สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้วันที่ 16 เดือนมกราคมปี 2025 ผมนิชกิจนะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับ ในท้ายที่สุดเนี่ยเซ็ตก็ลงมาปิดลบในช่วงท้ายตลาดนะลบไป 0.61 จุดนะครับ ลบ 0.05% นะฮะวันนี้เนี่ย ปิดตลาดที่ 1,352.56 จุดนะครับ จริงๆช่วงเช้าเนี่ยนะครับเซ็ตปรับเพิ่มขึ้นนะถือว่าสอดคล้องกับตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้นะซึ่งถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับภาพของกลุ่มที่หนุนดัชนีนะครับหลักๆเลยคือกลุ่มค้าปลีกนะครับนำโดย CPAXT Home Pro นะครับกลุ่มพลังงานนะครับนำโดย กลุ่ม GULF นะครับสผ.นะกลุ่ม ICT นำโดยตัว ADVANC นะครับแล้วก็ในฝั่งของ TRUE นะครับในส่วนของ sector ที่กดดัชนีนะครับวันนี้เนี่ยนะครับจะนำโดยกลุ่มชิ้นส่วนนะครับ DELTA กลุ่มขนส่งอย่าง AOT นะครับแล้วก็กลุ่มประกันชีวิตอย่างตัวหุ้น TLI นะครับทีนี้ถ้าเกิดมาดูนะครับในส่วนของตัวหุ้นนะครับ ที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับวันนี้นะครับตัวที่ขึ้นโดดเด่นนะครับก็มีสผ.นะสผ.จริงๆวันนี้เนี่ยบวกขึ้นไป 0.78% นะถือว่า outperform ตลาดนะครับแรงหนุนก็มาจากราคาน้ำมันดิบนะ WTI เนี่ยบวกขึ้นมา 3% นะครับจริงๆราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นแรงนะแต่หุ้นสผ.เนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันนะแต่อย่าง laggard นะครับก็แรงหนุนมาจาก ดอลลาร์ที่อ่อนนะครับจริงๆน้ำมันยังเป็นขาขึ้นนะเรามองเป็น trading ตัวปตท.สผ.ถัดมานะครับ Master นะครับลบไป 19.8% นะครับก็บริษัทมีการจัดประชุมด่วนช่วง บ่ายโมง 40 นะครับหลังหุ้นปรับลงแรงนะครับสรุปประเด็นสำคัญของงานประชุมเนี่ย1แนวโน้มกำไร quarter 4ยังเป็นไปตามแผนนะครับ2นะประเด็นการทำ Big Lot ช่วงเช้านะที่ 11.36 ล้านหุ้นเนี่ยราคา 37 บาทเนี่ยผู้ขายคือกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ ผู้ซื้อคือกองทุนต่างประเทศนะยังไม่มีแผนการขายเพิ่มเติมนะครับ3นะครับหุ้นที่วางจำนำเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันระดับ 9% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดเนี่ยเทียบเท่ากับ 27 ล้านหุ้นนะครับ อันนี้ไม่ได้มาจากผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Master ถัดมานะครับ หุ้นในกลุ่มที่อิงกับภาคค้าปลีกนะอย่าง CRC นะบวก 3.68% นะ Home Pro บวก 4% นะครับแรงหนุนมาจากวันนี้เป็นวันแรกนะของนโยบาย Easy Receipt นะค่าจะบวกต่อยอดขายสินค้าน่าจะเร่งขึ้น ถัดมานะครับ GULF นะบวก 0.83% นะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นนะมีจิตวิทยาบวกนะจากแรงกดดัน US Bond Yield เนี่ยนะครับลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับหลังจากที่เงินเฟ้อนะของอเมริกาเนี่ยออกมาเนี่ย เรียกได้ว่า Core CPI ต่ำคาดนะครับขณะที่ความกังวลผลกระทบจากแนวทางการลดค่าไฟที่กดดัน ตัวหุ้นเนี่ยนะครับ ถือว่ามีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับก็คือบริษัทเนี่ยกำลังจะควบรวมกับ InTouch นะครับก็ยังมีกระแสบวก นะครับเข้ามานะครับ ถัดมานะครับถ้ามาดูเนี่ยนะครับในฝั่งของ InTouch นะแรงหนุนก็มาจากกำไรจะปรับตัวดีขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 4 นะครับ เนื่องจากเป็นช่วง high season ของการดำเนินงานของ Advance นะโดยรวมทำให้คาดกำไรปี 2024 เนี่ยนะครับบวก 18% year on year และ 6% ในปี 2025 นะครับนอกจากนี้เนี่ยธุรกิจ กำลังจะรวมมา InTouch นะครับก็ยังมีกระแส บวก เข้ามานะครับก็วันนี้เก่งหลังเกมสุดประเด็นเซ็ตมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ